Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวกั๋วจิ้นหมินถุยนโยบายที่ทำให้อินเตอร์ถังแตก หลายๆคนนะครับอาจจะงงกันไม่มากก็น้อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าโชสนาอิตาลีทีมล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยอุตส่าห์ได้แชมป์ลีกมาแล้วนะครับแต่ว่าดันขายนักเตะดังปลดโค้ชออกไปขายฮาคิมี่ขายลูกากูแล้วก็ปลดคอนเต้นะครับผมโดยในรายของคอนเต้ผู้จัดการทีมคนเก่าเนี่ยขอออกนะครับเพราะว่าต้องการต่อยอดความสำเร็จแต่ว่าทางเจ้าของทีมเนี่ยดันขายตัวหลักทิ้งแบบนี้เขาก็เลยไม่อยากทำต่อครับสุดท้ายเนี่ยคอนเต้ตามเดิมครับ ยอมหักไม่ยอมงอตามสไตล์ของคอนเต้นะครับผมสุดท้ายก็เลยออกไปครับโดยหน้าของอินเตอร์มิลานนะครับผมได้มีกลุ่มเจ้าของอยู่หลายกลุ่มนะครับก็คือซูนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยถือหุ้นมากที่สุดครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Lion Rock Capital สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ Pirelli ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกลุ่มทุนอื่นๆอีกเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบริหารงานโดยสตีเฟนจางผู้บริหารชาวจีนวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ ก่อนอื่นนะครับต้องพูดถึงความเป็นมาของซูหนิงก่อนนะครับผมซูหนิงเนี่ยมาเทคโอเวอร์อินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบหก นะครับผมจากเอริกโทเฮียนักธุรกิจชาวอินโดนีเซียด้วยเงิน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรครับยุคนั้นเนี่ยมีกลุ่มทุนจีนมากมายครับเข้ามาเทคโอเวอร์ในทีมดังในยุโรปก็ไม่ว่าจะเป็นลียงหงเจ้าของธุรกิจเหมืองแร่ในจีนนะครับที่เข้ามาบริหารเอซีมิลานแล้วก็ติดหนี้โอ้โหตัวแดงบานเถิกหัวโตเลยครับแล้วก็ถูกควบคุมกิจการไปหรือว่าจะเป็นโทนี่เซียเจ้าของทีมแอสตันวิลล่าต้องขายทีมในภายหลังเนื่องจากหมดปัญญาในการใช้หนี้ สามสิบ ล้านปอนด์หรือว่าการเข้ามาถือหุ้นของบริษัทพลังงานจากรัฐบาลจีนในสโมสรสลาเวียปรากซึ่งสุดท้ายเนี่ยยุติลงไปดื้อๆครับเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศกับทางด้านของเช็กแล้วก็จีนนั้นไม่ดีต่อกันนะครับผมเป็นแบบนี้เนี่ยแฟนอินเตอร์ก็แอบหวั่นใจนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทีมรักของพวกเขากันหรือเปล่าครับ โดยซูหนิงครับเติบโตจากธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศเติบโตที่สุดสุดขีดเลยนะครับในยุคปี เก้าสิบ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจจีนนั้นขยายตัวและเมืองหนานจิงครับก็เป็นฐานของบริษัทนี้ก็เป็นเมืองที่มีอากาศร้อนอบอ้าวส่งผลให้สินค้าของซูหนิงนั้นขายดีเทน้ำเทท่าและก็ดังและก็รวยกันสุดๆเลยครับมาถึงปี สองพันสี่ ครับซูหนิงกรุ๊ปเนี่ยจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็กลายเป็นธุรกิจค้าปลีกเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศบริษัทนี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจากกลยุทธ์ตัดราคาคู่แข่งจนมีร้านค้ามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่งครับที่ครอบคลุมมากกว่า เจ็ดร้อย เมืองทั่วประเทศจีนและยังเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยธุรกิจอีคอมเมิร์ซซูหนิงกรุ๊ปด้วยนะครับและก็พวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจโทรทัศน์ พี พี ที วี ที่ถือครองลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในประเทศจีนครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็สัญญาเนี่ยบรรลุไปในปี สอง พันสิบหก นั่นเองนะครับผมโดยเงินที่พวกเขาเนี่ยจ่ายไปในดีลนี้ครับคือเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐมูลค่ามากกว่าที่พวกเขาซื้อเนี่ยอินเตอร์มิลานถึงสองเท่าเลยทีเดียวครับสองเท่ากว่าๆซะด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้นครับซูหนิงเนี่ยแสดงเห็นอำนาจทางการเงินของพวกเขานะครับของบริษัทของพวกเขานั่นแหละในโลกลูกหนังแดนมังกรครับโดยการยืนยันจาก Forbes นะครับในปี สองพันสิบห้า นะครับชัดว่าเจียงซูซูหนิงคือสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านดอลลาร์สหรัฐและก็มีรายรับสามสิบหกล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยทุ่มกว่าเจ็ดร้อยล้านยูโรทำทีมอินเตอร์มิลานและก็มีโควิดเข้ามาพวกเขาก็ทุ่มต่อด้วยซ้ำนะครับในช่วงของปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ขาดทุนไปกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรและพอมาถึงปีต่อมาครับก็ขาดทุนอีกหกสิบสามล้านยูโรและสิ่งที่พวกเขาขาดทุนนั้นมาเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวโยงกับนโยบายกั๋วจิ้นหมินถุยนะครับเป็นนโยบายที่ทางรัฐของจีนนั้นเริ่มใช้เมื่อปี สองพันสิบแปด คือรัฐเนี่ยจะเข้ามายึดอำนาจของบริษัทเหล่านี้เพราะมีหนี้สินเยอะเกินไปโดยซูหนิงกรุ๊ปครับถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่รัฐบาลจีนนั้นจับตามองและก็โฟกัสอย่างมากเพราะนับตั้งแต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เข้ามานั้นรายได้จากธุรกิจอีคอมเมิร์ซของพวกเขานั้นลดลงอย่างน่าใจหายครับ สิ่งที่ซูหนิงพอจะทำได้ครับคือการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหนึ่งนั้นคือการยกเลิกสัญญาการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาซึ่งซูหนิงเนี่ยเลือกจ่ายเพียงแค่สองร้อยสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐจากของเดิมครับที่มีตัวเลขสูงถึงเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งสถานการณ์ของซูหนิงเนี่ยแย่ลงมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีกำหนดชำระหนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผลกระทบจึงตกสู่วงการกีฬาในช่วงของกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับซูหนิงกรุ๊ปตัดสินใจยุบสโมสรเจียงซูซูหนิงหลังจากที่คว้าแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกมาในปี สองพันยี่สิบ ซะด้วยซ้ำนะครับเพียงแค่สี่เดือนตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยุบทีมไปแถมยังเป็นการยุบทั้งสายทั้งหมดเลยนะครับคือชุดใหญ่ทีมเยาวชนหรือว่าแม้แต่ทีมหญิงก็ไม่เหลือกับทีมเลยนะครับท่ามกลางรายงานว่าซูหนิงนั้นยังคงค้างค่าเหนื่อยของนักเตะต่างชาติภายในทีมซะอีกด้วยนะครับซูหนิงกรุ๊ปเขาพยายามดิ้นรนทุกทางเพื่อหลีกหนีสถานการณ์เลวร้ายที่สุดแต่จนแล้วจนรอดครับพวกเขาก็หนีเงื้อมือมัจจุราชไม่พ้นครับวันที่หนึ่งมีนาคมครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจะผ่านมานั่นเลยครับผมซูหนิงตัดสินใจขายหุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทแก่รัฐบาลเมืองเซินเจิ้นคิดเป็นมูลค่าก็ สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยเข้ามาควบคุมกิจการของรัฐบาลจีนส่งผลให้ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของซูหนิงกรุ๊ปถูกตัดออกแทบทั้งหมดนะครับหนึ่งนั้นคืออินเตอร์มิลานที่แม้ว่าจะคว้าแชมป์ลีกกาโชเซนอาร์มาดแต่ตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยถูกตัดหางปล่อยวัดจากบริษัทแม่และต้องรับมือกับปัญหาหนี้สินที่ก่อตัวแต่เพียงผู้เดียวซะอย่างนั้นนะครับปัจจุบันครับอินเตอร์มิลานเนี่ยมีหนี้สินสะสมในสโมสรอยู่ราวๆหกร้อยล้านยูโรนะครับตามรายงานของลาเลเพริกาหนังสือพิมพ์ชื่อดังของอิตาลีและก็มีกำหนดต้องชำระหนี้ครับจำนวนสองร้อยเก้าสิบห้าล้านยูโรภายในปี สองพันยี่สิบสองที่จะถึงนี้โดยอินเตอร์ครับแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดครับก็คือการกู้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรจากสถาบันทางการเงินของสหรัฐครับโดยมีกำหนดชำระหนี้ตรงนี้เนี่ยภายในสามปีก็คือปี สองพันยี่สิบสี่นั่นแหละครับผมส่งให้อินเตอร์มิลานครับตอนนี้เนี่ยคือการกู้จากสถาบันการเงินแห่งหนึ่งเพื่อไปใช้หนี้ของสถาบันการเงินอีกแห่งหนึ่งไปเรื่อยๆถ้าพูดกันตามตรงก็คือว่าวิ่งหมุนเงินมาจ่ายหนี้ให้วุ่นกันไปหมดแต่หนี้ที่ค้างอยู่นั้นแทบไม่ลดลงเลยนั่นเองนะครับผมต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายอินเตอร์มิลานของซูหนิงนั้นจะทำอย่างไรจะขายทีมหรือเปล่าคิดเห็นยังไงกับซูหนิงนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของกั๋วจิ้นหมินถุยนโยบายที่ทำให้อินเตอร์ถังแตกเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ